เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ มาเบิ่งบรรยากาศอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับผม นะครับบ้านเฮาอย่าว่าเอิ้นฟาร์มนะครับเอิ้นคอกน้อยๆนะครับของบ่าวว่าที่เองนะครับผมหลาย เอฟ ซี หลายท่านสอบถามมาหลายนะครับผมถ้าเบิ่งบรรยากาศในคอกในฟาร์มจังหน่อยว่าเหลืองัวอยู่จักตัวนะครับผมตอนนี้ก็เลี้ยงอยู่บ่หลายนะครับเนื่องจากว่าภารกิจก็หลายแล้วก็ผู้ เพิ่นดูแลก็บ่ใหญ่เพิ่นเลี้ยงหลายตัวนะครับผมเพิ่นมาเลี้ยงมาหลายนะครับ ครับหญ้าหลายอยู่ครับช่วงนี้ก็พ่อเอาหางัวมาไว้ถ่ายกินหญ้าอยู่บ้านแหละครับพี่น้อง นะครับผมตอนนี้เหลืออยู่สี่ตัวนะครับผมมีแม่ลูกคู่หนึ่งแล้วก็ อ่ามีสาวน้อยเลือดร้อยแล้วก็มีแม่ท้องนะครับผม แม่ท้อง ซี วาย ศูนย์เก้าหก ห้าเดือนหกเดือนแล้วนะครับผม เอานะครับวันนี้บรรยากาศ อยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับพี่น้องผู้เพิ่งเข้ามา รับชมนะครับผม สำหรับบรรยากาศมื้อนี้นะครับ วันนี้ก็ บรรยากาศดีๆนะครับฝนตกมานะครับเกือบทุกมื้อนะครับผมก็เลยพา มาเบิ่งบรรยากาศเพิ่งได้เอาออกคอกครับงัวก็เป็นอาทิตย์แล้วนะครับบ่ได้เอาออกคอกนะครับผมเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วบ่ได้เอางัวออกคอกนะครับแล้วเลมอน นะครับเอาดีอัปเดตจังหน่อยนะครับน้องเลมอน นะครับลูก เลือดร้อยนะครับผมแปดเดือนสิเข้าเก้าเดือนแล้ว นะครับผม น้องเลมน้องเลมอนนะครับผมลูกจูด นะครับผม สี่ทับหนึ่งสี่นะครับผม นี่นะครับแปดเดือนที่เขาเก้าเดือนแล้วนะครับเลมอนนะครับ นะครับ สีแดงเข้มเม็ด นะครับแดงเข้มนะครับเครื่องบดนะครับ เอาจูดนะครับลูกจูดแปดเดือนที่เขาเก้าเดือนแล้วนะครับแล้วถามว่าอัปเดตให้เบิ้งจังหน่อยนะครับผมอ่าเลมอน เอานะครับถ่ายเบิ้งงามครับพี่น้องสำหรับผู้ นะครับบักเบิ้งพ่อเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องนะครับผู้หางัว อยากเรียนเลือดร้อยก็อยู่ขอกว่าที่เหลือตัวเดียวนี่นะครับ ผู้ใดมักก็มาเยี่ยมมา เบิ้งเอานะครับผม แต่งัวพ่อได้ตีแบนนะพี่น้องครับเอาไว้สำหรับผู้ผมว่าได้ตีผมก็เอาไว้ผู้อยากได้ไปเลี้ยงไปตี เบอร์คอกเบอร์ฟาร์มของเจ้าของเองนะครับเอาเลมอน นะครับ เบิ้งนะครับ มักหยอกนะครับผม ถอยออกไปไม่ต้อง <laughs> นะครับ เบิ้งนะครับ เอาพามาเบิ้งกันเด้อพี่น้องนะครับผู้ที่คอมเมนต์มานะครับ เอฟ ซี นะครับที่คอมเมนต์มาว่าเบิ้ง เลือด นะครับสาวเลือดร้อยอยู่คอกเนี่ยนะครับผมอ่าตัวไข่มุกนะครับไข่มุกใหญ่ไปอยู่โคราชแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับใหญ่ไปอยู่โคราชนะครับผมไข่มุกก็มี เอฟ ซี ทางโคราชเพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงเพิ่นก็เลยมาเบิ้งมาขอแบ่งไปนะครับผมก็ งัวอยู่คอกก็แบ่งได้ทุกตัวแหละครับพี่น้องสำหรับผู้มักนะครับถือว่าเป็นสื่อกลางให้พี่น้องแล้วก็ซอยพี่น้องผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงซอยเบิ้งซอยคัดมาให้นะครับผมบรรยากาศบ้านสวนครับพี่น้องนะครับถือว่าบรรยากาศดีมื้อนี้ลม ลมหนาวน่าจะเริ่มมาแล้วนะครับผมเริ่มลมเริ่มเปลี่ยนทิศนะครับ พายุฝนตกมา เขานะครับผมหมู่บ้าน สองมือเสาร์อาทิตย์นี่นะครับผมสิบ สิบเจ็ดสิบแปดนี่นะครับผมบ่ได้ไปตลาดนะครับฝนตกเนี่ยมื้อเสาร์เลยบ่ได้ไปนะครับผมอีกอย่างมันก็เละนะครับผมไปถ่ายบางทีมันก็ถ่ายยากอยู่นะครับผม ก็เลยบ่ได้พาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับอันนี้ก็เลยพามาเบิ่งอยู่คอกฝนหยุดพอดีนะครับมื้อเช้าก็ตกอยู่นะครับก็เพิ่งหยุดก็เลยเอางัวออกมาออกกำลังกายจังหน่อย ออกมายางจังหน่อยนะครับเพราะเราอยู่คอกบ่ได้เอาออกเป็นอาทิตย์นึงแล้วนะครับผม ครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีนะครับสวนหญ้า หลายท่านว่าเลี้ยงงัวอยู่ใส่หญ้าหลายปานใดครับก็ปลูกอยู่ประมาณไร่ ไร่เกือบสองไร่นะครับผมหญ้า เนเปีย แคะนะครับผมแล้วก็หญ้าหวานนะครับ นี่ก็ช่วงนี้ก็ตัดกำลังแตกขึ้นมาใหม่นะครับแตกกำลังมาใหม่นะครับแล้วก็ลั่นรอบๆสวนผมนี่ก็ปล่อยงัวออกมาผูกมากินหญ้าได้นะครับผม กินหญ้าดีนะครับ เลมอน เอานะครับ <laughs> ไป มักหยอกนะครับพี่น้อง เบิ่งครับน้องเลมอนนะครับลูกจุดที่เข้าแปดเดือนแล้วละครับ แต่ผู้ กำลังหางวดเลือดร้อยนะครับเอามาเบิ่งเอาครับพี่น้องนะครับผมตัวนี้ผมกับเปิดแบงอยู่นะครับเปิดแบงอยู่เลมอนนะครับ ถอยออกไปเลมอน เอาเบิ่งเลยครับพี่น้องมันมักหยอกผมอีหลี ครับเคลียร์ปัญหาเลมอนเรียบร้อยแล้วครับนำหยอกผมนะครับ อันนี้ผมมีที่เด็ดที่นำเสนอนะครับพี่น้องมีที่เด็ดที่นำเสนอนะครับผม นะครับอันนี้ก็ เอานะครับแม่กาแฟนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็น ที่ผมคัดเลือกเขามานะหลายท่านว่าเห็นอยู่ฉากหลังนะครับนั่นนำเสนอจังหน่อยนะครับเอานะครับนำเสนอเพียงหน่อยจังหน่อยนะครับอันนี้แม่กาแฟ นะครับผม ตัวนี้เป็น สาวทองแรกเด้อพี่น้องนะครับผมเป็น ลูกผสมนะครับผมก็อาจจะมีเลือดติดเลือดเล่ นะครับอ่า ผมไม่แน่ใจว่าเลือดเล่เลือดกัดนะ นะครับผมแต่ว่าลักษณะของ อ่าเข่าโค้งหนาแล้วก็โค้งสร้างของเพิ่นนะครับผู้เบิ่งคลิปก็ซอยวิเคราะห์จังหน่อยนะครับผม เอานะครับ ผมว่าน่าจะติดออกไปทางเลือดกัดนะครับแต่ว่าสูงใหญ่นะครับตัวนี้ผมวัดส่วนสูงได้ ร้อยห้าสิบบวกนะครับ เดี๋ยวให้พ่อเพิ่นมาจับจูงให้เบิ่งพ่อมาจูงให้เบิ่งนะ มาจับเจิดหนาจังหน่อยนะครับอันนี้เพิ่นกลมกินหญ้ากินหญ้าเก่งๆพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับผม เป็น นะครับลูกผสม น่าจะติดเลือด มันนะครับจับเข้าพนโยขึ้นนะพ่อ เอานะครับนี่ครับคนดูแลว่านะคุณพ่อเพิ่น นะครับแม่นี่สูงอยู่ร้อยห้าสิบบวกอยู่นะครับดึงยางขึ้นไปทั้งหมดนะพ่อนะครับเบิ่งไทย ตัวนี้เพิ่นท้องด้วยครับพี่น้องนะท้องกับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับ ท้องกับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกได้ถือว่าเป็นพ่อดัง <laughs> แต่ ซี วาย ศูนย์เก้าหกในกระแสตอนนี้นะครับผม นะครับน้ำเชื่อก็ถือว่าหายาก นะครับ หมอผสมตัวนี้ก็เริ่ม ผสมราคาเริ่มขยับขึ้นเนี่ยหรอครับ ซี วาย นะครับแต่ก่อนก็ค่าผสมอาจจะบ่แพงมันใดนะครับ อันนี้ทอง ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับ เอาพอผมเพิ่นก็ สูงเกือบร้อยเจ็ดสิบนะเบื้องไทยนะครับ งามอีหลีนะครับตัวนี้ แม่กาแฟนะครับผม ทอง ซี วาย ศูนย์เก้าหกที่เขาหกเดือนแล้วนะครับสาวทองแรกนะครับอันนี้ตัวทองแล้วครับหางยาวเป็นผัวเลยนะครับ ผู้ใดกำลังหางว่าทองนะครับมาเบิ่งเอานะครับผมมื้อนี้ นะครับไทยเบิ่งงามๆแล้วก็ ให้พี่น้อง นะครับตัวนี้เปิดไว้ เอาครับ อันนี้ก็เปิดราคานะครับแสน สี่หมื่นห้าพันนะครับผม นะครับสิบสี่ห้าพันนะครับ ตัวนี้สูงใหญ่นะครับตะหนอกขึ้น นะครับพี่น้องลองวิเคราะห์ว่าใส่กับซีไว้ลงโตขนาดใดนะครับ ที่ผมชอบนะครับเอกลักษณ์ก็คือผมเห็นหน้าเพื่อนที่แรกนี่ครับหน้า โบดนะครับหัวโลนธรรมชาตินะครับผม นะครับ แข้งขาดีเชื่องเชื่องเขาอีหลีนะครับเชื่องเป็นแมวเลยนะครับไผหมักงัวเชื่องนี่ผมมีผิดหวังนะครับมาเบิ่งเอานะครับสูงใหญ่อีหลีนะครับตัวนี้ ตรวจท้องเรียบร้อยเลยครับพี่น้องนะครับอัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้ว นะครับ โอ้ลมเย็นสบายมื้อนี้บรรยากาศบ้านสวนนะครับสำหรับความสุขอีสานบ้านเฮานะครับผมก็ว่าถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่กล้าถือว่าคุยกันมาพอผมมาใส่ชีวิตอยู่น้ำบ้านผมรู้ว่ามีความสุขอีหลีนะครับผมหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มาอยู่บ้านนะครับผม กลับบ้านบ้านสวนนะครับอากาศดีร่มเย็นสบายยามมื้อเช้า นะครับ อันนี้ลูกรักของพ่อเพิ่นนะผู้ใดมักก็มาเบิ่งเอานะครับตัวนี้แสนสี่ห้าพันเปิดไว้ ราคาห้องนะครับ รวมส่งเรียบร้อย ครับสาวทองแรก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับพอนี่ผู้ใด นะครับมีติดทองไว้นะครับผมถือว่าเป็นเงินเป็นทองนะครับ ผมเอามาไว้ เลี้ยงพ่อเรากับ ลูกหลักเราเลยนะครับตัวนี้ล้นธรรมชาติอ๋องามนะครับเอาให้เบิ้ง นะครับตัวที่แรกนะคุณพ่อบรรจุให้เบิ้งส่วนสูงนี่ก็ถือว่า นะครับร้อยห้าสิบบวกอยู่แล้วนะครับใหญ่นะ นะครับเบิ้งหลังจังน้อยนะครับ <laughs> พี่น้องเบิ้งเห็นหลัง อ่ะยืนดีๆลูกนะครับอันนี้น้องกาแฟนะครับผม เอางามๆนะครับ อันนี้ก็เปิดเด้อพี่น้องนะครับ เอา เลือดร้อยแสนหา นะครับเลือดร้อยแสนหาก็อีก ห้าพันนะครับผมไปหาเลือดร้อยนะครับ อันนี้ แปดเดือนที่เขาเก้าเดือนนะครับผมเอาไปตีแบนเอานะครับเลือดร้อย อันนี้ก็แสนกว่าคือกันนะครับผม สำหรับผู้มักเลือดร้อยนะครับผมแต่ว่าแม่ติด แม่เพิ่นติดสายลำพญาอยู่นะครับติดลำพญาอยู่นะครับพอจูดนะครับ อันนี้อีกแม่ลูกนะครับอันนี้แม่ลูก อันนี้แม่ลูกบ้านๆนะครับเอามาเลี้ยงไว้ นะครับผมก็ถือว่าเป็น มักผู้มักสีแดงเข้มนะครับผมมีผิดหวังแน่นอนนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเบิ้งแม่ลูกนะครับ ลูกกับลูกบ้านๆนี่แหละครับพี่น้องนะครับ อันนี้ลูกบ่หูจักพอนะครับผม นะครับถามไทยบ้านเพิ่นก็ว่าผสมหลอดถามหามายังกับบ่มี ผมก็เลยตีไปลูกบ้านๆนี่นะครับไปเอาน้ำเกษตรกรบ้านเฮามาเลี้ยงไว้ นะครับเพิ่นเห็นมันสีแดงงามทั้งแม่ทั้งลูกเนื้อหนังก็ดี แม่ก็ผสม อ่า ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับได้ สิเข้าสามเดือนแล้วนะครับผมก็รอสิตรวจท้องอยู่นะครับสองเดือนสิเข้าสามเดือนแล้ว นะครับ เอา คู่นี้ก็แสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับแสนหนึ่งหมื่น ก็อีกห้าพันนะครับ แม่รอดตัวทองกันแม่ติดทองนะครับราคาแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแหละครับผมจะตรวจทองให้นะครับลูกลูกแรกนะครับผม ลูกแรกนะครับลูกก็เฮ็ดเขาให้แล้วนะครับเฮ็ดเขาให้แล้ว ลูกสาวกับประมาณ นะครับสิเขาสี่เดือนแล้วครับสามเดือนกว่าสิเขาสี่เดือน นะครับลูกก็ถือว่าเนื้อหนังดีนะครับผม เฮ็ดเขาเรียบร้อยนะครับ โอ้ งัวน้อยออกคอกก็หาวก็ธรรมดานะครับแม่กินยาดี นะครับผู้ใดหางัวเลี้ยงนะครับหาผูกล่ามได้สบายนะครับเบิ่งเพิ่นกินยานะครับ งัวคอกผมไม่มีห่วงนะครับผมเอามาผมขัดแต่สาย นะครับเลี้ยงปล่อยได้กินยาเก่งๆนะครับผมบรรยากาศ นะครับ มาเบิ่งตัวจริงเอาอยู่คอกก็ได้นะครับสำหรับผู้มัก นะครับราคาร่วมทรงนะครับราคาร่วมทรงก็เปิดให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็พี่น้องก็ต้องถามแน่นอนแหละครับว่าเปิดจังได นะครับ งัวอยู่คอก เลี้ยงมา ผสม ให้แล้วนะครับผมได้ซื้อสองได้สามนะครับแม่ลูกก็ถือว่าคุ้มนะครับไม่ต้องไปเสียเวลานะครับผมผมก็ติดตัวทองให้ นะครับผมเอาแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ โอ้นะครับเบิ้งนั่งอยากไงผมนะครับ อันนี้ ที่เด็ดเลยนะครับ งามปานเลือดลอยแล้วครับพี่น้อง มักบดเข้มๆนะครับซี่ไหวเรื่องเนื้อหนังว่าต้องห่วงบวกกับแม่เพิ่นใหญ่ขนาดนี้นะครับถือว่าที่เด็ดเลยนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้กับเบิ้งงามๆนะครับอัปเดตด้วยครับพี่น้องอัปเดตผลงานอยู่คอกนะครับเหลืออยู่บ่หลายตัว นะครับตะกี้มีหลายอยู่นะครับฝนตกฝนลงเนี่ยก็หญ้าก็เริ่มหายากก็ แบ่งให้ แฟนคลับไปเลี้ยงไปยังเนี่ยก็หลายตัวแล้วนะครับผม สำหรับผู้มักก็มาเบิ่งเอานะครับ เอาครับสำหรับผู้สนใจอยากเบิ่งเด้อครับพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงได้ นะครับผม ครับเบอร์โทรของบาวาที่กับ เบอร์โทรของผมเองนะครับศูนย์ แปด เจ็ด หก สี่ สี่ หนึ่ง หก ห้า เก้านะครับศูนย์ แปด เจ็ด หก สี่ สี่ หนึ่ง หก เก้านะครับคอกผมก็อยู่บ้าน ทาสีนะครับตำบล เกาะแก้วอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมผู้ใดมากก็ เข้ามาเยี่ยมชมเบิ่งนะครับ ฟังเสียงลมเย็นสบายนะครับ ลมว่อยๆนะครับ เอา ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนนะครับผม นะครับเดี๋ยวมี บรรยากาศดีๆนะครับให้คิดฮอดอีสานบ้านเฮาเขาหน้าหนาวเราดูแลสุขภาพจักหน่อยเด้อครับพี่น้องนะครับเอาพายุเข้ากับฝนกับตกกระนำ นะครับผมสำหรับผู้ เอ่อ เฮ็ดงานตากลมตากฝนอยู่เมืองนอกก็ดูแลสุขภาพจักหน่อยนะครับ เอฟ ซี ที่ทางเมืองนอกก็ฝากทักทายจักหน่อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ นะครับจากลาไปซ้ำนี้ก่อนนะครับผม นะครับเดี๋ยว สิพาไปเบิ้งในคอกเปิดราคาเรื่อยๆนะครับผมราคาก็ตามผู้มัก นะครับงวดตามกำลังทรัพย์นะครับก็เลือดดีๆก็ลองหามาไว้เบิ้งนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ